ครับพี่น้องครับ ตอนนี้ถึงแล้วนะครับ ตลาดน้ำกวางโจวนะครับพี่น้อง เพิ่นได้เสียค่าเข้าบ่ เบิ่งก่อนนะครับพี่น้องครับ มีพนักงาน มีเจ้าหน้าที่นะครับ ทางหน้าทางเข้า ประตูทางเข้าก็จะเป็นซุ้มไผ่นะครับพี่น้อง เป็นซุ้มไม้ไผ่เนี่ย เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันนะครับ วันหยุดพี่น้องก็มาเที่ยวได้นะครับ ก็ถือว่าบ่ไกลนะครับ ทางก็สะดวกอยู่ ทางก็สะดวกสบายนะครับ เดี๋ยวผมจะจ่ายค่าบัตรจอดรถก่อนนะครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ
คนละ 25 นะคะสองคน
ครับ
50 บาท ผ่านประตูใช้เป็นส่วนลดแลกซื้อเครื่องดื่มที่สวนดอกไม้ จะลดบัตรละ 10 บาทนะคะ
ครับ
เดี๋ยววนเข้าซ้ายมือพี่เขาโบกรถให้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ วนด้านนี้ได้เลยค่ะ
บัตรค่าเข้าผู้ละ 25 บาทนะครับพี่น้องครับ สามารถแลกเป็นส่วนลดในการ
ซื้อน้ำ
ซื้อน้ำซื้อของกินเฮาได้นะครับ พี่น้องครับ 10 บาทนะครับ เมื่อกี้ก็จ่ายค่าบัตร คนก็มาหลายอยู่นะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเราจะวนหาที่จอดรถนะครับ มีเจ้าหน้าที่โบกให้นะครับ ไปนะครับ เป็นสวนไผ่นะครับทุกคน
โบกไปไสล่ะ
โบกไปหาจอดทางหน้านี่แหละ จอดใส่ได้เนี่ย
อู้ ข้างหลัง
ตลาดน้ำกลางป่ากวางโจวนะครับ พี่น้องครับ นี่ถึงแล้ว เฮาถึงแล้วนะครับ ลานจอดมอไซค์ก็มีนะครับ ลานจอดรถใหญ่ก็มีนะครับ ผมก็สิหาหม่องจอดพุ้นละ ขี่เข้าไปข้างในพุ้นละพี่น้อง โอ้ น้ำตกนี่หม่องปลายทางเข้านะครับ
อื้อหือ
หาหม่องจอดครับพี่น้องครับ หาที่จอด จอดทางไหนเนาะ คือเต็มเบิด เดี๋ยวหาหม่องจอดรถก่อนครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดน้ำนะครับ กลางป่ากวางโจวนะครับ อยู่ที่อำเภอหนองหญ้าปล้องนะครับ จังหวัดเพชรบุรีนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปรับชมข้างในกันนะครับ ว่า ข้างในสิมีอาหารการกิน อิหยังนะครับ พี่น้องครับนี่เป็นน้ำตกที่เกิดจากการเฮ็ดฝายนะครับของ ชุมชน อยู่ แถวนี้นะครับ พี่น้องครับ เดี๋ยวเราเข้าไป ข้างในกันนะครับ พี่น้องนะตอนนี้ผู้คนก็กำลังทยอยเข้ามาหลายนะครับหมองจอดรถก็ หาเอานะครับ พี่น้องครับหาเอาเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันครับไปครับ ครับพี่น้องครับ ตลาดน้ำกลางป่ากวางโจวนะครับนะตอนนี้ นักท่องเที่ยวก็เริ่มทยอยเข้ามาหลายนะครับ พี่น้องครับ ซุ้มทางเขาก็จะเป็นซุ้มไม้ไผ่นะครับ พี่น้อง อาจจะไงแหน่หน่อยนะครับ มันเป็นตลาดแบบ ตลาดชุมชนนะครับ ตลาดในป่าตลาดกลางป่านะครับนะอาจจะบ่มีคอนกรีต บ่มีปูนซีเมนต์นะครับ พี่น้อง เป็นแบบธรรมชาติเลยนะครับ พี่น้องท่านใด อยากจะเข้ามาเที่ยวช่วงวันหยุดก็มาได้นะครับ อุดมสมบูรณ์นะครับ พี่น้องครับเขียวขจีมีน้ำตก บรรยากาศร่มรื่นดี เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องเข้าไปข้างในกันนะครับ ไปครับพี่น้องครับ ผมสิพาพี่น้องเดินเข้าไปข้างในกัน นะ จุดเช็คอินจุดถ่ายรูปไลน์นะครับ นี่นะครับ ตลาดน้ำกลางป่ากวางโจวนะครับ ไปครับพี่น้องครับ เป็นตลาดป่าไผ่นะครับ พี่น้อง จุดเช็คอินจุดถ่ายรูปนะครับ ตรงนี้เป็น น่าจะเป็นต้มเกลือ เป็นสินค้าชุมชนนะครับ ไม้กวาดนะครับ ไม้กวาดนี่ก็เป็น นี่นะครับ เฮ็ดจากต้นกวาดนะครับ พี่น้องครับ นี่
ไปไหนแล้ววะลูกไปไหนแล้ววะ
ไปครับพี่น้องครับเข้าไปข้างในกัน อันนี้จะเป็น ไข่ปิ้งหินนะครับ ไข่ปิ้งหิน ไข่ปิ้งหินนะครับ ไปครับ ตาลโตนดครับผม
รับอะไรสั่งได้นะคะ ข้าวย่างนี้ข้าวย่างนี้
ตรงนี้เป็นปลาย่างนะครับ ปลากดย่างนะครับพี่น้องครับ ปลากดย่างครับพี่น้อง สูตรโบราณนะครับ อยากได้ออกมามาเสี่ยว ครับ ตามรอยพ่อหลวงนะครับ จุดให้อาหารกระรอกนะครับพี่น้องครับ ทางขึ้น อาหารกระรอกก็ใส่ในตะกร้านี้เลยนะครับ เดี๋ยวมันก็วิ่งลงมากินเอง
มันโคตรรัวแบบ
นะครับ
ฮัดลุก
ขึ้นมาก็จะเป็นห้องน้ำนะครับพี่น้องไว้บริการ สะดวกสบาย ไปครับเดินต่อไปครับพี่น้องครับ
อันนี้ก็โคตร
ของอยากของกิน มากมายนะครับ ขนมหม้อแกงนะครับ บรรจุภัณฑ์แถวอยู่ในตลาดแห่งนี้นะครับ จะเป็น บรรจุภัณฑ์ธรรมชาตินะครับ พี่น้องครับเป็นไม้ไผ่นะครับ นี่เป็นเผือกเป็นมันเผามันแจ่วนะครับ พี่น้องครับ ของอยู่ในชุมชนแห่งนี้แหละครับ ที่ เพิ่นนำขึ้นมาวางจำหน่ายวางขายนะครับ อยู่ตลาดน้ำกลางป่าแห่งนี้นะครับ พี่น้องครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินชมไปเรื่อยๆแหละ เดินวนไปเรื่อยๆครับ จุดเช็คอินหลายหม่องนะครับนะนี่ แพไผ่สปาปลานะครับ ตลาดน้ำกลางป่าอาหารท้องถิ่นกระบอกไม้ไผ่ สวนดอกไม้นะครับลานเล่นน้ำนะครับ ต้นไทรศักดิ์สิทธิ์ไปครับพี่น้องครับ ลงมาข้างล่างนี่เป็นแพนะครับแพ เป็นฝายนั่นแหละครับพี่น้องครับฝายที่เพิ่นสร้างขึ้น ที่ชุมชนซอยกันสร้างขึ้นมานะครับ
ก่อนได้นะคะ ปลาไข่ทอด
ปลาไข่ทอดนะครับ
ยังสั่งได้นะคะ
ก็จะมีแพให้นั่งนะครับพี่น้องครับ นี่เด้ส้มตำนะครับ
กินอะไร
แล้วค่ะ สั่งได้นะคะลูกค้า
เดี๋ยวหาหม่องนั่งก่อนนะครับพี่น้องครับ
เดี๋ยวย่างรอก่อนจ้ะ
ถ้าขึ้นไปข้างบนนะครับ ก็จะมีตลาดลอยน้ำนะครับพี่น้องครับ ฝั่งทางนี้เป็นต้นไทรศักดิ์สิทธิ์นะครับ นี่ครับ นี่นะครับ เข้าไปก็จะเป็นต้นไทรศักดิ์สิทธิ์ บรรยากาศดีนะครับ บ่ฮ้อนนะครับ บ่ฮ้อน คนก็มานั่งเล่นน้ำหลาย เดี๋ยวผมจะพาเดินชมรอบๆ ก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยจะไปสั่งอาหารมานั่งกินนะครับ พี่น้องครับ เดินชมให้ทั่วก่อนนะ เป็นป่าไผ่นะครับพี่น้อง เป็นป่าไผ่ มีสถานที่เล่นน้ำนะครับ ลานเล่นน้ำกลางป่านะครับ เด็กผู้ใหญ่บริการฟรีนะครับ พี่น้องครับ นะ ผู้ใดอยากเล่นน้ำก็เล่นได้นะครับ นี่แหละครับ เรามีคนเล่นดอกพี่น้อง น้ำก็เป็นตาเย็นดีอยู่เด้พี่น้องครับ มีให้ไต่เชือก มีสไลเดอร์ มี น้ำบ่เลิกหรอกครับพี่น้อง น้ำบ่เลิกดอก ไปครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินชมร้านอาหาร แล้วเราก็ค่อยหาอาหารมานั่งกินกันนะครับ บ่อข้างล่างนี่เป็นบ่อปลานะครับ เป็นฝายล่ะ เขาเจ้าเลี้ยงปลาครับพี่น้อง เลี้ยงปลาแล้วก็ให้คนพายเรือ มีเรือให้เช่านะครับ มีเรืออาหารคอยบริการให้กับนักท่องเที่ยวนะครับ ที่มาท่องเที่ยวอยู่ตลาดน้ำกลางป่ากวางโจวแห่งนี้ครับพี่น้องครับ ไปครับ เดินเล่นเดินชมไปครับ โอ้ หม่องนั่งหลายแฮงพี่น้องครับ นะ หม่องนั่งหม่องเซา แม่นเบิดนะครับนี่ โล่งว่างนั่งฟรีนะครับ ซื้ออาหารมานั่งทานฟรีได้เลยนะครับ ไม่คิดค่าที่นั่งนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผม ตอนนี้ก็กำลังพัฒนานะครับพี่น้องครับ กำลังขยายร้าน กำลังขยายซุ้มนะครับ ลูกชิ้นปิ้ง บริเวณนะครับ ร้านค้าร้านขายครับพี่น้อง อันนี้น่าจะเป็นหมกมันนะครับพี่น้องครับ หมกมัน เบิ่งภาชนะที่ใส่นะครับพี่น้อง เป็นไม้ไผ่ทั้งหมดเลยนะครับ นี่ก็เป็นโซนปลาเผานะครับ
ปลาเผาค่ะพี่ ปลาเผา
พี่น้องครับ ตอนนี้ผมได้หม่องนั่งแล้วนะครับ สั่งปลานะครับ สั่งปลา สั่งส้มตำ สั่งลูกชิ้นนะครับ มากินนะครับพี่น้องครับนะ แพทางพุ้นก็จะเป็นปลาหมึกย่างนะครับ ปลาหมึกย่าง ของกินแล้วครับ บรรยากาศตลาดน้ำคึกคักนะครับพี่น้องครับ คึกคักนะ เวลาเฮามานั่งเฮาก็บอกเบอร์นี่ครับพี่น้องครับ โต๊ะนะครับ บอกเบอร์โต๊ะเด็กนะครับ เขาก็จะเดินเอาอาหารมาส่งเฮาตามเบอร์โต๊ะอยู่นี่นะครับพี่น้อง มาแล้วครับพี่น้องครับ อาหารนะครับ ส้มตำ นี่นะครับ ไก่ย่างนะครับ ภาชนะที่ใส่เป็นแบบวัสดุธรรมชาตินะครับพี่น้องครับ น่ากินมากนะครับทุกคน มาครับพี่น้องครับ กินข้าวเช้านำกันมื้อนี้ คลิปนี้นะครับ ก็พาพี่น้องมาเที่ยวอยู่ที่น้ำตกนะครับ กวางโจวนะครับ ตลาดน้ำกลางป่ากวางโจวนะครับนะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าว่าบ่าวโต้งอีสานพาเที่ยวนะครับ สิพาพี่น้องไปเที่ยวอยู่สถานที่ใด ไปชมสถานที่ใด ไปกินอาหารอิหยังนะครับ ติดตามกันไป ก่อนที่จากกันก็อย่าลืมนะครับพี่น้อง กดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์นะครับ ให้กับโต้งอีสานพาเที่ยวนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับพี่น้องครับ คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ